ที่ทำให้ความน่าเชื่อถือของคดีลดลงคือตำรวจเจ้าของคดีไม่ได้ไปเบิกความเพื่อให้จำเลยถามค้านศาลจึงเห็นว่าพยานหลักฐานเท่าที่โจทก์นำมาสืบยังไม่พอจะรับฟังว่าจำเลยเป็นคนร้ายที่ร่วมกระทำความผิดตามฟ้องทันทีที่ศาลยกฟ้องคดีก็ยุติไปโดยปริยายแต่หลังจากตำรวจกองปราบจับผู้ต้องหาคนสำคัญได้ก็เป็นความหวังถึงการรื้อฟื้นคดีในอีกทางหนึ่งแต่จะทำได้หรือไม่เป็นหน้าที่ของตำรวจพื้นที่ที่ต้องดำเนินการ
เราเคยจับกลุ่มผู้ต้องหาหนึ่งคนในคดีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตกเป็นข่าวขึ้นมาก็เราก็เป็นตรวจสอบในระบบก็ยังยังพบว่ามีหมายจับอีกหนึ่งคนครับก็ยังตรวจสอบกับทางสถานีตำรวจภูธรฉลองและหมายจับก็ยังยังต้องการตัวอยู่ที่เรานำตัวตอนนี้นำตัวไปส่งนำตัวผู้ต้องหานะครับนายสุรชัยไปส่งที่สภ.ฉลองเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้สภ.ฉลองก็จะจะรอเอกสารที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นผลการ ตรวจสอบประวัติ ทางอาชญากรตรวจสอบประวัติอาชญากรนะครับถ้าได้มาก็นำตัวส่งให้พนักงานอัยการส่งฟ้องต่อไปครับ
มีหนังสือจากอัยการสูงสุดมาถึงแม่ ขอยุติ ขอความเป็นธรรม แล้วก็อีกอย่างไม่มีละ คุณดูในหนังสือนะ ไม่มีลายมือใครเลยที่จะที่จะเซ็นกำกับมามีแต่หนังสือเปล่าๆแล้ว เขาคิดว่าคนเหมือนแม่อะโง่ โง่มันมีแต่หนังสือมาโดยที่ลายเซ็นของใครก็ไม่มีปั๊มตราปั๊มตราหนังสือพูด หนังสือว่าคนคนนั้นอัยการคนนั้นชื่อคนนั้นสั่งไม่ฟ้อง เห็นไหมคุณเห็นไหมคุณไม่มีนะไม่มีชื่อเขา เออคุณเห็นไหมแล้วแล้วมันทำไมมันเหมือนกับเขาส่งกระดาษเปล่ามาให้แม่ดูอ่ะ
จากการเจาะข้อมูลของทีมข่าวพบว่าคดีนี้อาจมีการหมกเม็ดช่วยเหลือให้ผู้กระทำความผิดพ้นผิดแต่ต้นเรื่องนี้ครอบครัวผู้เสียหายสามารถยื่นฟ้องเองได้เพื่อทวงความยุติธรรมหรือพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีหากพบว่ามีสำนวนบางส่วนหายไปสามารถรื้อคดีใหม่ได้เช่นเดียวกับอัยการสูงสุดหากตรวจสอบย้อนไปแล้วมีข้อบกพร่องไม่ชอบมาพากลสามารถสั่งรื้อสำนวนได้
ปัญหาใหญ่ก็คือว่า เมื่อสั่งไม่ฟ้องไปแล้วเนี่ยนะแล้วก็ไม่ได้มีการโต้แย้งหรือไม่ได้มีการร้องขอความเป็นธรรม มาเนี่ยมันใช้ระยะเวลายาวนานพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันก็ต้องไป คุยหรือทำความตกลงกันเป็นพิเศษนะฮะกับอัยการสูงสุดว่าท่าน จะให้ความเป็นธรรมนะฮะกับผู้เสียหาย กับคนที่เขา ต้องได้รับความไม่เป็นธรรมเนี่ยอย่างไรหรือไม่นะ